สวัสดีครับพี่น้องครับ ขออนุญาตขับรถแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ เราเส้นทางไปนานะครับ ทางมาสวนผมเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ถือว่าเล่าสู่กันฟังนะครับ พี่น้องท่านใดคิดถึงบรรยากาศนะครับทางไปนา นะครับ อันนี้อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ ถ่ายบนรถนะครับรถวิ่งช้านะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ เนี่ยเป็นป่าอีสานใต้นะครับ ขอบทางก็ บางคนเขาจะเอายูคามาปลูกนะครับ ส่วนผมไม่ปลูกนะครับ ชาวบ้านขับมอไซค์ <coughs> ชาวบ้านขับมอไซค์ไปสวนไปนาเขานะครับหรือไม่ก็ไปหาของป่านะครับ เก็บผัก เก็บผักหรือดักไก่ป่าดักอะไรนะครับ เมื่อคืนก็นอน เฝ้าลูกหมูนะครับคืนที่สองครับพี่น้อง อ่าเขาเริ่มที่จะ ดูแลตัวเองได้นะครับแม่หมูก็ แม่สาวนะครับ ก็เริ่มที่จะ ระวังนะครับป้องกันการเหยียบลูกนะครับลูกก็แข็งแรงว่องไวนะครับวันนี้ก็ ออกไปทำงานปกตินะครับ เนี่ยครับ เวลา หน้าฝนก็ สวยงามเขียวขจีกว่าคนอื่นนะครับ เวลาหน้าแล้งก็ หนักกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ ซ้ายมือนี่เป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ป่าอนุรักษ์ของชุมชนนะครับที่กั้นไว้เป็นทำเลเลี้ยงสัตว์นะครับ น่าจะ น่าจะพันกว่าไร่นะครับถึงนะครับ พันหรือสองพันถึงนะครับ แต่ตัวที่โล่งนะครับ ที่เป็นทำเลเลี้ยงสัตว์ก็ น่าจะเกือบ เกือบห้าร้อยกว่าไร่นะครับ ก็เท่าที่ฟังพี่กำนันแกพูดนะครับ เป็นทางไปนานะครับ ทางไปนาไปสวน อันนี้ผมกำลังออก เข้าหมู่บ้านนะครับ ไปทำงานนะครับ นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ